เคยได้ยินเรื่องห้องน้ำหญิงท้ายตึกปะ เขาว่ากันว่าเฮี้ยนสุดๆ ตอนนั้นเรียนอยู่ปีหนึ่ง เพื่อนท้าให้ไปเข้าห้องน้ำคนเดียวตอนเที่ยงคืน เราก็บ้าจี้ดันรับคำท้า พอถึงเวลาใจเต้นแรงมาก เดินไปถึงหน้าห้องน้ำ ไฟทางเดินก็กระพริบพริบ แล้วก็ดับพรึบ มืดสนิท ได้ยินแต่เสียงลมหวีดหวิว คิดในใจ ไม่น่าเลยกู ตัดสินใจเปิดไฟฉายจากมือถือ ส่องเข้าไปในห้องน้ำ ทุกอย่างดูปกติ แต่พอหันไปที่กระจก เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอมองดีๆ ก็ไม่มีใคร รีบวิ่งออกมาแทบไม่คิดชีวิต เพื่อนถามเป็นไงบ้าง เราตอบ ไม่เอาแล้ว เข็ดเลย หลังจากนั้นก็มีคนเจอเรื่องแปลกๆในห้องน้ำนั้นอีกหลายครั้ง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้ บางคนบอกว่าเห็นคนเดินผ่านหน้าห้องน้ำทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ สรุปคือ ห้องน้ำหญิงท้ายตึก ของจริง